สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณสุริยา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณแนะนำตัว
นายครับสุพลครับ
นายสุพลครับสวัสดีครับพี่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวจักหน่อยหนึ่ง
ใช่ไทยวิ่งครับ
สักกลิน
ครับผม
อ้าวโอเคสวัสดีครับคุณ
ค่ะ
เออ
เอ๋ค่ะ
เอ๋เนาะ
เอ๋ค่ะ
ป้าเอ๋โอเค ครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์สังคมสายทองกำลังยืนอยู่ที่สวนดาวเรืองสองพี่น้องของ อำเภอ ชานุมานนะครับ โอ้ยลงบาท <laughs> ขออนุญาตพูดภาษาอีสานนะครับเพราะว่า <laughs> จะได้โอเคจะสลับไทยไปด้วย บ้านหยังก็คุณสุริยา
บ้านหินขันครับ
บ้านหินขันตำบล
ตำบลโคกสาร
โคกสารอำเภอ
มาครับ
ครับเอากล้องกระเถิบมาอีกนิดนึงมาคุณนกมา โอเคสวัสดีท่านผู้ชมนิดนึง
สวัสดีค่ะ
คุณนกเนาะ
ค่ะ
คุณนกเนี่ยภรรยาของคุณสุริยา แล้วก็ทางคุณบุ๋ม ครับมีคุณนกกับคุณบุ๋มเป็นสองพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ
ทำสวนนี้
ค่ะ
ทั้งหมด 24,000 ต้น แล้วมาแบ่งให้แม่แผ
เอ๋
2,000 ต้น 2,000 ต้นนะครับมาแบ่งให้แม่ 2,000 ต้นทางนี้ สองพี่น้องรับเอา 22,000
ค่ะ
ค่ะ
ออกมูหรือออกจา
อ๋อเป็นผู้พันค่ะ
<laughs> ครับตอนนี้นะครับอาจารย์สังคมสายทองมาเยี่ยมก็ ปลูกมาได้ใช้ระยะเวลาในการปลูก ตั้งแต่เมื่อใดคือคุณสุริยะ
วันที่ 8ครับ
เก้า เก้า
เก้าเก้า
วันที่ 9 10 11
ประมาณเก้าเนาะ
เก้า
3 วัน
เก้านี่มันก็สิได้
ประมาณ20 วัน
20 วันเนาะ ได้21 มื้อนั่นนะประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับกล้องลองแพนดูนะครับ ดาวเสมอกันเลยนะครับ งามแห้งนะครับ คนปลูกก็งาม
ไอ้งามคือคนปลูก
แปลงแรก
แรกๆในชีวิต
ในชีวิต
ชีวิตนะครับ
นี่เอื้อย
ครั้งแรกในชีวิตครับ
นี่น้อง
ค่ะ
อ้าวโอเค อันความรู้สึกของน้องก่อน
ก็ รู้สึกว่า
มันเป็นยังไงหลังจากที่ จากสาวโรงงานจากหัวหน้าโรงงาน
สาวโรงงาน แม่นค่ะจากเคยเฮ็ดงานโรงงาน เปลี่ยนชีวิตมาเป็นเกษตรกร ทำสวน
ตัดสินใจยังแน่วแน่
แม่นค่ะ
พร้อมทั้งสามี
ค่ะ
ตายเป็นตาย
ครับ
แต่ว่าท่านตาย
ยังครับเอาไว้
ตาย
เกือบเกือบ
เอาสู้ให้ได้นะครับ
เห็นต้นมันละดีใจบ่
ครับ
ดีใจค่ะ
ต้นกับต้นเพียงกันเห็นกันมันก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเล็กๆน้อยๆคุกคักเนี่ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้ก็เห็นขึ้นมาแล้วก็ดีใจเป็นจังไรถ้าแม่เอาไป 2,000 ต้นนะ
สวยงามค่ะ
โอ้ยคือคักแต่เนาะเจ้าจะเบิ่งเว้าเด้อ
สวยงามดีใจขนาด
คุณนก เห็นต้นมันขึ้นมาจากที่บ่เคยปลูกเลยเคยไปเบิ่งแต่ของหมู่ บาดนี้ขึ้นมาเพียงกันจังสี่เป็นจังไหนภูมิใจบ่
จะได้มานอนเฝ้าเลยค่ะอาจารย์
โอ้งาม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 เดี๋ยวสิไปเยี่ยมเนาะจักหน่อยครับขอบคุณมาก นี่แหละครับคือชีวิตของการทำเกษตร ดาวเรืองนะครับดาวเรืองนี่เป็นพืชโตเร็วนะครับ จากที่คุณนกกับคุณบุ๋มนะครับได้ตัดสินใจว่าโอเค อยากจะทำกับอาจารย์อยากจะทำเป็นอาชีพก็ได้สวนแห่งนี้มานะครับ อันบัดหาผู้หมู่เพิ่นอยาก มาเยี่ยม เพิ่นสิผ่านทางไหนก่อน
น้องผือ
ถ้ามา
น้องผือ
น้องผือครับ
ทางบนกับผ่านหนองผือนะครับ
มุกดาหารค่ะ
น้องผือ
ค่ะน้องผือ
ไป
มุกดาหารครับ
มุกดาหาร
มุก
ค่ะ
มุกดาหารดอนตาล
ขันมาทั้งอุบลกับมาตรงแยกหนองผือเนาะ
ค่ะ
มาจากอำนาจปั๊บมาหอดเลี้ยวซ้ายขันมาแต่เขมราฐนี่ปั๊บมาเลี้ยวขวา ก็มาผ่านเลย อยู่ริมถนนเอาลูกลองแพนดูริมถนนนะลูกเห็นไหม นี่แหละริมถนนใหญ่เลยนะลูกนะครับนี่คือโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดเราจะก้าวไปพร้อมกันนะครับนี่คือสวนดาวเรืองสองพี่น้องนะครับ อันได้ยินข่าวว่าที่จัดดาวจัดเองอยู่ครับ
ค่ะ
ให้มันออกดอกกันเด้อ
บังคับอยู่ค่ะ
สวยงามเนาะ
จัดงานใหญ่เลยเลยค่ะเนี่ย
ครับ ในวันที่ 22 นะครับคุณนกเนี่ยเนื่องจากว่าคุณนกก็เป็น
รอดอก
Young Smart Farm เนาะ
ค่ะ
Young Smart เขาเรียก Young Smart อะไรนะ
Young Smart Farmer ค่ะ
Farmer แล้วก็จะจัดงาน Young Smart Farmer สัญจรใช่ไหม
ค่ะ
ที่นี่ก็เลยพอดีนะครับดอกดาวเรืองก็คงจะบานขึ้นนะครับก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับหากท่านสนใจ 0944689895 แต่หากท่านที่อยู่ในละแวกนี้มีอำเภออย่างก่อนชานุมานเนาะ ชานุมานนะครับมุกดาหารเขมราฐ
เขมราฐ ดอนตาล
ดอนตาลอำนาจเจริญ
ปทุมราชวงศา
ปทุมราชวงศาคันอยากปลูกน้ำนี่ให้มาเบิ่งสวนนี่น้ำเด้อ
ค่ะ
ซอยเป็นแม่สวนให้น้ำแน่
ก็มีคนอยากเฮ็ดค่ะแต่เพิ่นบ่ว่างมาเบิ่งค่ะ
โอ้
เพิ่นบอกว่าสนใจอยากปลูกอยู่เพราะว่าเพิ่นก็เคยปลูกให้แม่ค้าแต่ที่นี่เพิ่นก็บอกว่า บ่มีทุนเฮ็ดนำแหน่เพิ่นก็ปลูกให้แม่ค้าเพิ่นปลูกบ่หลายคือกันเพิ่นสนใจอยากจะปลูก
อ๋ออ้าวบอกเบอร์โทรให้แน่คุณบุ๋ม
เบอร์โทรหนูบ่คะ
เบอร์โทรหนูนั่นแหละที่ให้เขาติดต่อหนูมาอาจารย์อยู่โคราชเดี๋ยวมาบ่ทัน
0933404182ค่ะ
ย้ำอีกครับ
093341
404182
404182 0933404182นะครับติดต่อคุณบุ๋มนะครับหรือติดต่อทางคุณนกนะครับคุณนกเบอร์โทร
0611265064ค่ะ
061126
5064
5064 เต็ง64โต๊ด46 คุณสุริยามีความรู้สึกจังได
ภูมิใจครับ
เนาะ
เพราะว่าเฮ็ดไปแล้วก็ว่า เห็นขึ้นมางามครับ ถ้าว่าในชีวิต รู้ว่าเฮ็ดเอาเรื่องยาก เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็บ่ยากครับ
ปลูกวัตถุยาง
ถ้าเข้าใจมัน ครับ
เคยปลูกวัตถุยาง
ครับ
ย่างอย่างเดียวย่างดาวเรือง
ดาวเรืองครับ
เฮ็ดให้หมู่เห็น
ครับ
ว่าข่อยก็ปลูกขึ้นคือกัน ครับโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิด1เรามีพี่เลี้ยง2เรามีต้นกล้าพันธุ์ดีและ3เรามีตลาดรองรับตลอดปี อย่างเช่นแปลงนี้นะครับอีกประมาณ 25 วันนะครับรถก็จะมารอรับที่สวนแล้วนะครับในโอกาสนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับ เจริญรุ่งเรืองกับดาวเรืองไปด้วยกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญและโอกาสนี้นะครับขอบคุณ FC ดาวเรืองสายทองและโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดทุกๆคนที่ได้ติดตามอาจารย์สังคมสายทอง 0944689895 มาปลูกดาวเรืองด้วยกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ